สวัสดีครับแก้วกล้าเจริญยนต์นะครับวันนี้พามาดูของดีราคาถูกอีกแล้วนะครับผม ท่านใดที่ถามหานะครับมาแล้วนะครับ Honda CBR 650R นะครับผมให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับผม คันนี้ปี 2018 นะครับ สวยๆพร้อมใช้งาน ยางหน้าพิลารี่ครับดอกยังดี ซีลโช้คเปลี่ยนให้แล้วนะครับเรียบร้อย ให้ค่อยๆดูตามไปเลยนะครับ เครื่องดีนะครับ ไม่เยิ้ม โซ่สเตอร์เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยครับผม พร้อมใช้งานเลย ดูตามไปเลยนะครับ ยางหน้าหลังใช้ได้เลยครับ มีท้ายสั้น นะครับคันนี้ มีท่อแต่ง รถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองให้แล้วนะครับ สวยๆพร้อมใช้งานปี 2018 ภาษีต่อให้ถึง 69 เลยนะครับใช้กันไปยาวๆธันวา 69 นะครับผมใช้งานมาแล้ว 29,735 กม.เท่านั้นเองนะครับผมสตาร์ทให้ฟังครับ เพราะๆนะครับ รอๆนะครับรถอยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับผม ถ้าโทรมาจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับโดยเร็ว นะครับคันนี้ขายเลยนะครับ 15,000 เท่านั้น ราคาย่อมๆนะครับ 15,000 รับแลกเทิร์น ท่านใดที่สนใจเรียนเชิญนะครับผม รถอยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบัง มาลองขี่ก่อนตัดสินใจนะครับ รับแลกเทิร์นเหมือนเดิมรถเดิมๆนะครับไม่มีอุบัติเหตุ stopper ให้ดู stopper นะครับ สวยๆนะครับไม่ล้มชนหนักนะครับ ไม่เชื่อม ใช้กันไปเลยยาวๆนะครับผม รถอยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ 15,000 เท่านั้นนะครับ แก้วกล้าเจริญยนต์นะครับผม สวัสดีครับ